สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ MotorMaster ช่องที่เราจะพาคุณไปพบกับยานยนต์ที่น่าสนใจและข้อมูลเชิงลึกที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถกระบะที่กำลังเป็นที่จับตามองในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Maxus T หกสิบ ใหม่ล่าสุด การออกแบบภายนอก Maxus T หกสิบ ใหม่มีความยาวประมาณ ห้าพันสามร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันแปดร้อยเก้า มิลลิเมตร ขนาดที่ใหญ่และแข็งแรงนี้ทำให้ T หกสิบ โดดเด่นในตลาดรถกระบะการออกแบบด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ ไฟหน้าเลดที่ทันสมัยและเส้นสายที่คมชัดสร้างความรู้สึกถึงความแข็งแกร่งและทันสมัย การออกแบบภายในและฟีเจอร์ ภายในห้องโดยสารของ T หกสิบ มีความกว้างขวางและสะดวกสบายเบาะหนังที่นุ่มนวลและหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อและความบันเทิงเป็นเรื่องง่าย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติและช่องระบายอากาศสำหรับผู้โดยสารด้านหลังช่วยให้ทุกคนรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง สมรรถนะและเครื่องยนต์ T หกสิบ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และระบบกันสะเทือนที่ออกแบบมาเพื่อการขับขี่ทั้งบนถนนและออฟโรด ความสามารถในการลากจูงสูงสุดถึง สามพันห้าร้อย กิโลกรัมทำให้ T หกสิบ เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับการใช้งานที่หลากหลาย ความปลอดภัย Maxus T หกสิบ ได้รับการจัดอันดับความปลอดภัยระดับ ห้า ดาวจาก เอ เอ็น ซี เอ พี มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี รวมถึงระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส พี และระบบช่วยเบรก อี บี เอ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจสอบแรงดันลมยางและเซ็นเซอร์จอดรถ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ สรุป Maxus T หกสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่รวมความแข็งแกร่ง สมรรถนะและความสะดวกสบายไว้ด้วยกันไม่ว่าคุณจะใช้ในการทำงานหรือการผจญภัย T หกสิบ พร้อมที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางที่เชื่อถือได้ ขอบคุณที่รับชม MotorMaster อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ